สวัสดีครับนักเรียน อันนี้ก็จะเป็น พีทาโกรัสคาบที่ 7 นะครับ ก็เป็นการคำนวณหาด้านโดยใช้ สูตรลัดนะครับ สูตรลัดก็คือเรา จะหาคำตอบโดยที่เราไม่ต้องคำนวณนะครับ วันนี้ไม่ต้องคำนวณก็คือเราดูด้วยตาเปล่าแล้วเราก็ตอบเลยนะครับว่าคำตอบข้อนี้คือเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง แต่ก่อนอื่นนั้นเราจะต้องจำ สามเหลี่ยม มุมฉากต่อไปนี้ให้ได้นะครับ ก็อธิบายอย่างนี้แล้วกันว่าสามเหลี่ยมมุมฉากจะเป็น มี3ด้านใช่ไหมก็คือจะมีด้านประกอบมุมฉากอยู่กี่ด้านครับ2ด้านเห็นลูกศรไหมมีด้านประกอบมุมฉากอยู่2ด้านและมันจะมีด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านอะไรครับก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับ รวมทั้งหมดเป็น3ด้านเพราะฉะนั้นอยากให้นักเรียนจำสามเหลี่ยมต่อไปนี้แล้วครูจะพาไปคิดแบบ ลัดนะครับแบบรวดเร็ว สามเหลี่ยมตัวที่1ควรจำตัวนี้นะครับก็คือมีด้านประกอบมุมฉาก3นะครับ4แล้วก็มีด้านตรงข้ามมุมฉาก5เราท่องง่ายๆว่า3 4 5นะครับด้านยาวสุดคือ5นะ3 4 5อีกครั้งนะครับด้านประกอบมุมฉากก็คือ3กับ4ส่วนด้านตรงข้ามคือ5นะครับ ต่อไปสามเหลี่ยมอันที่2ที่ควรจำให้ได้ก็คือนะครับ5 12 13อีกครั้งนะครับ5 12 13นะครับ ต่อไปนะครับสามเหลี่ยมต่อไปนะครับ7 24 25ตอนนี้ก็จดตามได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาไปใช้เอาใช้ยังไงหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจดจะท่องตามก็ได้นะครับ เผื่อจำได้นะครับ7 24 25ต่อไปนะ8 15 17นะครับ8 15 17ขวามือสุดเนี่ยก็คือด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านที่ยาวที่สุด จำไว้นะครับด้านที่ยาวที่สุดต่อไปนะ9 40 41นี่ด้านสั้นสุดคือ9ด้านยาวสุดคือ41 9กับ40เป็นด้านประกอบมุมฉากส่วน41คือด้านตรงข้ามมุมฉากนะครับต่อไปนะ11 60 61นะครับ11 60 61สุดท้ายนะครับ20 21 29มีทั้งหมด7สามเหลี่ยมที่อยากให้จำนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับก็มี3 4 5 5 12 13 7 24 25 8 15 17 9 40 41แล้วก็11 60 61แล้วสุดท้ายนะครับ20 21 29คราวนี้ลองเรียนเรา capture ไว้เลย capture ไว้นะครับถ้าเกิดใครใช้สมาร์ทโฟน capture นะครับหน้าจอไว้ ส่วนคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ก็อาจจะ print screen เอาไว้ก็ได้ หรือถ้าเกิดใครไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีคอมพิวเตอร์ก็เขียนลงกระดาษเลยนะครับ คราวนี้วิธีการใช้แบบนี้นะครับ อ่ะจะให้จำตัวแรกก่อน ตัวแรกคือ 3 4 5 ใช่ไหม3 4 5 นะครับ 5 จะเป็นด้านตรงข้ามมุมฉาก 5 มี 2 ตัวนะ 5 อีกอันนึงก็คือ 5 ที่เป็นด้านประกอบมุมฉากนะครับ มี 5 ยาวสุดคือตัวนี้ กับ 5 สั้นสุดคือตัวนี้นะครับ อ่ะมาดูกันใช้ สมมุติว่าเราจำได้ว่า 3 4 5 นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดด้านนี้ยาว 30 ด้านนี้คือ 50 เราก็มองเห็นละมีเลข 3 มามีเลข 5 มาใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้น 5 ตรงนี้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือเลข 4 แน่นอน แต่เราตอบ 4 ได้ไหม เราต้องตอบใส่0เหมือนเขานะครับ ด้านนี้ไม่ต้องคำนวณตอบเลย 40 เห็นไหมครับ ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับ ก็เป็นตามกฎของเราคือ 3 4 5 ไง แต่มันต้องเติม0เลยกลายเป็น 30 40 50 เห็นไหมง่ายไหมครับ ถ้าเกิดคำนวณเนี่ยโอ้โหยากนะ จะต้องเอาด้านเนี้ย ด้านที่เราต้องการจะหาไปตั้งใช่ไหม แล้วก็เท่ากับ 50 ยกกำลัง2ลบ30 ยกกำลัง2ซึ่งใช้เวลาคำนวณก็ประมาณสัก 2-3 นาที พื้นที่กระดาษก็เกือบครึ่งหน้า แต่ตอนนี้เราคิดสูตรเลยนะครับ ก็คือตอบ 40 ข้อต่อไปครับ ถ้าตรงนี้เป็น 6 ตรงนี้เป็น 10 เราก็มาดูซิว่ามันพอจะเป็น 3 4 5 ได้ไหม 6 ตัวนี้เกิดจาก3คูณ2ได้หรือไม่ แล้ว 10 ตัวเนี้ยเกิดจาก5คูณ2ได้ไหม ถ้าเกิดโอเค3 2เป็น6 5 2เป็น10 แน่นอนด้านนี้ต้องกลายเป็น4 2เป็นตอบ8ครับ เห็นไหมง่ายๆ ไม่ต้องคำนวณ ไม่ต้องคำนวณให้เสียเวลาตอบ8ทันที เห็นไหมครับ ข้อต่อไปนะฮะ ตรงนี้ 0.3 ตรงนี้ 0.5 แน่นอนมีเลข 5 อยู่ด้านตรงข้ามมุมฉาก มีเลข 3 มาด้านประกอบใช่ไหม ตัวนี้ก็ตอบ 0.4 ครับ แค่นั้นเอง 0.4 ก็คือเลข 3 4 5 นั่นแหละ แต่มันต้องมีจุดทศนิยม 1 ตำแหน่งด้วยนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดเราจำได้มันจะง่ายเลย มันเหมาะมากนะครับกับการทำข้อสอบปรนัยหรือกากบาทนะครับ ก็คือมันจะเร็วมากไม่เสียเวลาในการที่เราต้องไปทดหรือไปคำนวณนะ เพราะเราจำได้นะครับ โอเค ต่อไปนะ ถ้าเกิดตรงนี้เป็น 1.5 ตรงนี้คือเลข 2 ก็ลองดูซิว่าเอ๊ะ 1.5 3 น่าจะหารลงตัว 2 4 น่าจะหารลงตัวลองดู 3 คูณ 5 เป็น 15 ใช่ไหม แน่นอนนะครับ 3 คูณ 5 เป็น 15 4 คูณ 5 เป็น 20 แน่นอนตรงนี้คือ5คูณ5แน่นอนนะครับคำตอบ5คูณ5คือ 25 แต่ต้องมีจุดด้วยเลยตอบ 1.5 นะครับทันไหม 1.5 เกิดจาก3คูณ5นะครับแล้วมีจุด 2 ก็เกิดจาก4คูณ5เป็น20แล้วก็ใส่จุดขั้นไว้ก็เลยกลายเป็น 2.0 นะครับส่วน 25 2.5 ก็เกิดจาก5คูณ5เป็น 25 แล้วก็ใส่จุดนะครับ ต่อไป ตรงนี้เป็น 0.003 ตรงนี้เป็น 0.004 ตอบทันทีครับตรงนี้ไม่ต้องคิดมากเลยไม่ต้องคำนวณถ้าคำนวณนี่อ้วกนะ คำนวณนี่เหนื่อยเลยนะเพราะต้องเขียนเป็นอะไรครับ c ยกกำลัง2เท่ากับ a ยกกำลัง2บวก b กำลัง2แล้วก็แทนค่าอีก 0.003 เนี่ย ยกกำลัง2อีกแล้วก็ 0.004 ยกกำลัง2อีกยาวเหยียดแต่เราจำได้ละตรงนี้คือ3ตรงนี้คือ4ตอบทันที 0.005 เห็นไหม ขอให้เราจำสามเหลี่ยมให้ได้มันจะง่ายทันทีนะครับ ต่อไปครับ เปลี่ยนใหม่บ้าง เปลี่ยนจากสามเหลี่ยม3 4 5นะครับ3 4 5เป็น5 12 13ด้านนี้ยาว10ตรงนี้ยาว24 10เกิดจาก5คูณ2ใช่ไหม12เกิดจาก24ตรงนี้นะครับเกิดจาก12คูณ2ไหม ทุกตัวคูณ2หมดเลยเพราะฉะนั้น13ก็คูณ2ด้วย นะ5 2เป็น10 12 2เป็น24 13 2จึงเป็น นะครับ26เห็นไหมตอบ26ง่ายๆแค่นี้เองนะครับต่อไปนะ สามเหลี่ยมตัวนี้บ้าง9 40 41ด้านนี้ยาว18ด้านนี้ยาว80ดูแล้วมันเอ๊ะมันน่าจะเกิดจาก18ตัวเนี้ยน่าจะเกิดจาก9คูณ2ใช่ไหมครับ9คูณ2เป็น18ใช่ไหม ส่วน80ตัวเนี้ยน่าจะเกิดจาก40คูณ2ใช่ไหมครับ40คูณ2เป็น80เพราะฉะนั้นด้านนี้ก็ต้องเกิดจาก41คูณ2แน่นอน41คูณ2เป็น82ทันไหม นี่9 2 18ดูลูกศรให้ทันนะครับ40คูณ2เป็น80ตรงนี้เลยกลายเป็น41คูณ2ด้วยเลยกลายเป็น82นะครับ ต่อไป อันนี้บ้าง 4.5 อันนี้20 4.5 น่าจะเกิดจาก9หาร2ใช่ไหมนะครับ เอา9ไปหาร2เหลือ4บาท50หรือ 4.5 นั่นเอง ส่วน40ก็หาร2เหลือ20ใช่ไหมครับ9หาร2เหลือตัวนี้40หาร2เหลือ20เพราะฉะนั้นคำตอบตัวนี้ก็กลายเป็น41หาร2เช่นเดียวกันนะครับ41หาร2เหลือ 20.5 ครับนักเรียน <coughs> ใช้ง่ายนะครับขอเพียงแค่เราจำได้แค่นั้นเอง จำทั้งหมด7ตัวให้ได้ มาดูเดี๋ยวจะพาลองทำดูกับแบบทดสอบที่เราเคยทำมาส่งแล้วนะครับ อันนี้คืองานที่นักเรียนเคยทำมาส่งแล้วในช่องแชท เราส่งครูบาละแต่ตอนนั้นที่เราส่งครูเราทำแบบเขียนมาเต็มก็คือใช้สูตรเขียนเต็ม ก็ประมาณครึ่งหน้าแต่วันนี้นะครับเราจะลองใช้วิธีการ จำสามเหลี่ยมเอาใช้สูตรลัดเลยนะครับ ตรงนี้ยาว12ตรงนี้ยาว20ลองดูซิว่าอะไรมันควรจะหารได้บ้าง ตรงนี้เอา5หารลงตัวแน่นอน5 4 20อันนี้ก็เอา4หารลงตัวไหม4 3 12 5เป็นด้านยาวสุดน่าจะเป็น ตรงนี้เป็น3แน่นอนครับ3อันนี้เป็น5 3คูณกับ4เห็นไหม3 4เป็น12อันนี้ก็5คูณ4 5 4เท่าไหร่20มีเลข3มาแล้วมีเลข5มาแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไรแน่นอนเป็นเลข4แน่นอนแต่ต้องคูณกับอะไรครับ3 4 5 4ทุกตัวเลยใช่ไหมตัวนี้ก็คูณ4สีเขียวนะ ตัวนี้ก็คูณ4สีเขียวตัวนี้ก็ต้องคูณ4ด้วยตอบครับ16เห็นไหมคำตอบออกมาเร็วมาก คำตอบไม่ต้องเสียเวลานะครับ คำตอบข้อนี้คือ ด้านนี้ยาว16ด้านนี้ยาว20ด้านนี้ยาว12ต่อไปข้อที่2ลองดูซิว่ามีสามเหลี่ยมอะไรบ้างที่มีเลข7มีเลข24 7 24ตอบทันทีมันมีอยู่แล้ว25เห็นไหมมีอยู่ในที่เราจดไว้เลยนะครับ7 24 25นะครับ ต่อไปข้อที่3ง่ายมาก เราเรียนมาบ่อยละ 0.3 0.4 ตัวนี้ต้องเป็น 0.5 นะครับ3 4 5อ่ะข้อใดบ้างที่มีเลข21กับเลข29มีไหมครับข้อใดบ้างที่มีเลข21กับเลข29มันไม่มีใช่ไหม แต่มี2กับ1แล้วมีจุดตรงกลางนี่21อันนี้ก็2กับ9มีจุดตรงกลางเป็น29เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น20แน่นอนมีไหมครับ สูตร20 21 29เป็น20แต่ต้องมีจุดด้วย พอมีจุดปั๊บเลยกลายเป็นแค่ 2.0 นะครับ 2.0 เห็นไหมครับง่ายมากเลยนะครับแป๊บเดียวคำตอบออกแถมไม่เปลืองพื้นที่กระดาษด้วย อ่ะอีกสักข้อหนึ่งอีก4ข้อนะข้อนี้เคยทำส่งครูแล้วในคาบที่6ซึ่งเราก็ทำวิธีตรงมาก็ยาวมากนะครับ อย่างข้อนี้อ่ะ12กับ15 15เป็นด้านยาวสุดแน่นอนต้องเป็นเลข5แน่นอน5คูณ3เป็น15 5คูณ3 อันนี้ก็กลายเป็น4คูณ3ด้วยนะครับ4คูณ3อันนี้เป็น5คูณ3เห็นไหม เลข4เลข5มาแล้วตัวนี้เป็นเหลือเลขอะไร เหลือเลข3ครับเลยกลายเป็น3คูณ3ตอบ9ตอบ9นะง่ายๆเลย3 3เป็น9ส่วนข้อเนี้ยมีอยู่แล้วนะครับ11 60 61เจอไหม ด้านตรงข้ามมุมฉากคือ61ด้านนี้คือ60นะตอบได้ทันทีนะตอบ60ต่อไปข้อที่3นะครับก็ลองมาดูซิว่า มีมา5อีกละ อันนี้5หารลงตัวแน่นอน 1.5 นะ5หารลงตัวแน่นอนแต่ว่าตรงนี้5ไม่ได้เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากแล้วนะครับ ข้อนี้5เป็นด้านประกอบมุมฉาก ไหนดูซิมีสามเหลี่ยมอันไหนบ้างที่5เป็นด้านประกอบมุมฉาก ซึ่งเราก็จะเจอสามเหลี่ยมตัวนี้ครับสามเหลี่ยม5 12 13ใช่ไหม มีเลข13ด้วย12ด้วยนะครับ ลองเช็คดูตรงนี้เกิดจาก5คูณ 0.3 มี13นะครับ13ก็เกิดจาก13ตัวนี้ 3.9 นะ เกิดจาก13คูณ 0.3 เพราะฉะนั้นตรงนี้แน่นอนคือ12คูณด้วย 0.3 ข้อนี้ใช้สามเหลี่ยม5 12 13ทุกตัวคูณด้วยเลขอะไรหมดเลย 0.3 ตอบทันที ตอบ 3.6 นะครับ 3.6 ต่อไป ข้อที่4ดูเร็วยากหน่อย 2.7 น่าจะเอา3หารลงตัวเนาะ3 9 27โอเค 3.6 น่าจะเอา4หารลงตัว4 9 3 6นะครับมองเห็นภาพแล้วตัวนี้เกิดจาก3คูณด้วย 0.9 ตัวนี้เกิดจาก4คูณด้วย 0.9 เพราะฉะนั้นตัวนี้แน่นอนฮะ3 4 5ใช่ไหมจึงเกิดจาก5คูณด้วยอะไร5คูณด้วย 0.9 คำตอบที่ได้เลยกลายเป็น คูณเองนะครับ5 9 45ใช่ไหมใส่จุดเลยกลายเป็น 4.5 นี่คือ การนำสามเหลี่ยมที่เราจดจำไปใช้ในการตอบคำถามซึ่งมันจะเร็วมากนะครับไม่เสียเวลา แต่เราต้องจำให้ได้ทั้งหมด7ตัวซึ่งก่อนจะจากกันไปนั้นเดี๋ยวครูจะพาจำอีกสักรอบนึงนะครับ นี่ครับนักเรียนมาละ ด้านประกอบมุมฉาก2อันใช่ไหมตรงข้ามมุมฉาก1อันนะครับ อันแรกเลยจำให้ได้3 4 5ท่องตาม อันที่2นะครับ5 12 13ต่อไปนะครับ7 24 25ต่อไปนะครับ8 15 17ต่อไปนะครับ9 40 41ต่อไปนะฮะ11 60 61แล้วก็20 21 29จำให้ได้7ตัวนี้ ถ้ายังจำไม่ได้มาเดี๋ยวพูดพร้อมกันกับครูเลยนะฮะนักเรียนอยู่ที่บ้านครูอยู่ที่ โลกโซเชียลเดี๋ยวเราพูดพร้อมกันเลยนะครับ อันแรกครับนักเรียน3 4 5ปิด ไม่เปิดฝั่งหนึ่งด้วยให้จำเอา5 12 13 7 24 สุดท้ายตัวอะไร25 8 15 17 9 40แล้วก็41 11 60แล้วก็เท่าไหร่ครับ61แล้วก็20 21แล้วก็อะไรครับ29นะจำไม่ได้อีกสักรอบหนึ่งให้ดูตัวมาก ตรงนี้เลขอะไร ตรงกลางเลขอะไร เฉลยนะเลข4ครับ3 4 5ต่อไปนะ อ่ะตรงกลางเลขอะไรครับตรงกลาง12ครับ5 12 13ต่อไปนะ ตรงกลางเป็นเลขอะไรฮะ24ครับต่อไปครับ ตรงกลางเป็นเลขอะไรครับ8อันนี้17ตรงกลางเป็นเลข15ต่อไป9ตรงนี้41ตรงกลางคือ9 40 41 11 61ตรงกลางคือเลขอะไรครับ60และสุดท้ายนะ20แล้วก็29ตรงกลางคือเลขอะไรเอ่ย21โอเคก่อนจะไปอีกรอบหนึ่งพร้อมกันเลยนะฮะให้ดูตัวเดียวพอดูตัวแรกเลย3 4 5 5 12 13 7 24 25 8 15 17 9 40 41 11 60 61แล้วก็20 21 29จำให้ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสามเหลี่ยมที่เราควรจำแล้วนำไปใช้ในการ แก้ปัญหานะครับอย่างเช่นข้อสอบกากบาทหรือข้อสอบปรนัยนั้นจะทำให้เราทำได้เร็วมากขึ้น แต่ถ้าเกิดข้อไหนที่เป็นอัตนัยก็ต้องทำเป็นสูตรส่งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะครับส่วนคาบต่อไปนั้นคาบที่8นะครับนักเรียนก็ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ คาบที่8นะฮะเป็น เกี่ยวกับการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับว่าใช้ยังไง ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าอ๋อมันเอาไปใช้ตรงนี้นี่เองนะครับไอ้ที่เรียนมาเนี่ย ก็คือมีประโยชน์นะครับเรื่องของพีทาโกรัสยังไงก็เดี๋ยวพบกันใหม่คาบต่อไปวันนี้นะครับขอฝาก กด แชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อรับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะวันนี้ก็ขออนุญาตลานักเรียนไปก่อนนะครับอย่าลืมไปท่องให้ได้ทั้งหมด7ตัวนี้นะครับสวัสดีครับนักเรียน